สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะต่อไปเป็นเมนูแจ่วมะเขือไทหล่มบ้านหนองบัวแก้วแต่ยาบ้านว่าตามมาเฮ็ดให้
จ้า
มีอะไรบ้างคะวิธีการทำ คั่วพริกคั่วหอมคั่วหอมกระเทียม
ไปคั่วหอมคั่วหอมคั่วกระเทียม
ก็เอามาโขกโขกโขกตำตำตำแล้วก็มะเขือนี่ต้องต้มยังไงคะต้มให้เปื่อยเหรอ
จ้าต้มให้เปื่อยค่ะ
ต้มให้เปื่อยก่อนค่ะมาฝีมือ
แล้วก็มีหอมซอย
หอมซอยอันนี้ตำก่อนวิธีการทำดูนะคะ
หอมป้อม แล้วเอารสใส่เยอะๆ
เฮ้ย
มันจึงอร่อย
ไม่ได้ต้องธรรมชาติมะเขือมันหวานอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
เอออร่อยด้วยฝีมือด้วยใส่ใจในการทำเอามะเขือมันหวานนะเจ้าวะ
แม่น
นี่ป้าแสงจะชิมให้ดูนะ หวาน
หวานจริง
หวานเจ้า แต่นั่นน่าจะหวานว่ามันล้นเลยแหละนะ
ๆมันล้น
ต้องตำให้มันแลกดิ
แต่มันแรก
ตำหมดแล้วจิ
แต่หมึนนะ แบง
แล้วใส่ปลาทูได้ไหมไม่
ไม่ใส่
มะเขือล้วนๆหวานด้วยมะเขือ
มะเขือธรรมดา หวาน
วิธีการทำ
ไม่มีใส่
มือเราไม่ใส่ถุงมือเพราะเราล้างมือสะอาดนะคะที่เนี่ย
จ้าล้างประจำ
ปลอด
เพราะว่าไม่ได้จับอะไรเลย
เราลวกน้ำร้อนด้วยอ่ะ
จ้า
เพราะว่าจับมะเขือมันร้อน <laughs> มันล้นโคกแล้วน่ะ
ฮ้อนเด็ก มันไม่ร่นหรอก
นี่ค่ะตำใส่โคก ธรรมชาติเรากินแบบชาวไร่ชาวนานะคะกินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติแต่สะอาด ไหนวันนี้ทาปากสีแดงด้วยเนี่ย <laughs> อ๋อเหรอไม่ได้ล้างหน้าเหรอคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้าค่ะ
มันยังติดอยู่เลย
นอนนี้ นอนบ้านลูกสะใภ้
<laughs> บ้านลูกสะใภ้ มีลูกสะใภ้อยู่ที่บ้านหนองบัวแก้ว เพื่อนอยู่วัดตาลวัดตาลหลวงพ่อใหญ่วัดตาล แล้วเพื่อนมีทำพิธีอะไรบวงสรวงอะไรยังวัดตาลอ่ะ
เป็นบวงสรวงอยู่แล้ว
เหรอ มีคนไปแก้บนน่ะเหรอ วันนี้เขาเรียกเขาเอิ้นมะเขืออะไรคะ
มะเขือหนามค่ะ
โอ้ยไม่ใช่มะเขือเปราะเหรอ
ไม่ใช่มะเขือเปราะมะเขือกรอบมันก็มะเขือ จิ้มกับน้ำพริก
เหรอไอ้นี่มะเขือหนามไทยรวมเอิ้นมะเขือหนามแต่ไทยกรุงเขาเอิ้นมะเขือเปราะ
กะปินั่นไง จ้า จ้า ว้าย
เหรอคนละพันธุ์กันเหรอ
จ้า
อันนี้พันธุ์สำหรับตำแจ่ว แม่นบ่แกงเขียวหวานได้บ่
แกงได้
ก็มะเขือเปราะนั่นแหละแต่มันเป็นน้ำ
แกงกะทิก็ได้
มะเขือเปราะลูกใหญ่ ไทยไอ้ภาษากลางเอิ้นมะเขือเปราะ ตำให้แหลกไหมคะ
จ้ะ
ล้นครกแล้ว เปื่อยต้องต้มเปื่อยๆ แล้วตำมันจะได้รสชาติถ้าต้มไม่เปื่อยนะพวกรสอะไรมันจะไม่เข้าเนื้อมะเขือถ้าบ่ละ มันต้อง เอามะเขือเป็นหลักเรื่องแจ่วมะเขือ
บ้านยายนั้นตายเหรอ
เออ
ยายเคียมมะอยู่ไหน
เออ เดี๋ยวเคียม
อยู่สวยนะ
ก็บอกแล้วว่ายายหนูเราต้องการมู่ไง บ่ไปคนเดียว
เอ้ามึงมานำกูละติอีนี่ติ
คือกับแม่ค่อยนั่นแหละแม่ค่อยก็เอาไปทั้งหมดเลยจากคนแล้วเนาะ แม่ค่อยอ่ะ คุณยายจ้าน่ะ ที่แม่อ่ะ ตามกันเป็นทั้งจากคนแล้วเนี่ย แล้วอายุไล่เลี่ยกันเลยอะ 90 ยายหนู 90 แม่ค่อย 91 ยายเคียมนี่อายุเท่ากับแม่ค่อยก็ว่าเพิ่น 92 ก็แม่ค่อย 91 91 ปี 1 เดือน ยายหนู 90 ปี เฮ้ย 29 หรือ 39 นึงงวดเนี่ย แต่ข้าน้อยซื้อ 99 มาแล้ว สาธุ หลวงพ่อเจ้าขา ให้ลูกถูกรางวัลมั่งเถอะค่ะ
มาทำบุญแล้ว
จะได้ทำบุญทำทาน จะได้แบ่งมาทำบุญในส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ปากท้องเราใช่ไหมล่ะ ได้อยู่ได้กินแด่ ได้แบ่งมาทำทุนทำทาน หลักก็คือปากท้องเราเนี่ย เรายังมีชีวิตอยู่เด้
แล้วเฮ็ดงานก็เว้าอย่างนี้ติล่ะ
<laughs> อันนี้ทำงานนะคะเนี่ย นี่ถ่ายคลิปนะ
โอ้
อันนี้คืองานค่อยไง
โอ้
ทำงานก็ทำงานก้มหน้าอย่างเดียวเนาะ สั่งลูกน้องอย่างเดียวเนาะ ทำงานพูดมากไม่ได้ เราเป็นหัวหน้าเขาอะ เฮ้ย ต้องเข้มแข็ง เวลาเล่นก็เล่น ทำงานไม่ได้ลูกน้องย้าน เข้ม
เอ้า เขาพูดอย่างนี้
ก็บอกแล้วว่า ไม่เจอผู้จัดการที่ไหนปากจัดเหมือนคนนี้เลย <laughs> กูกะด่าบ่เป็นหรอก <laughs> ค่อยไปเรียนการเว้ามาเดี๋ยวจะว่า แต่ก่อนค่อยเว้าบ่ใช่เป็น
บ่เป็นเลย
เออ อายกำลังหากะฝึกไง เฮาเป็นผู้นำไง เฮาเป็นหัวหน้าเขาอะ เฮาต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เฮาบกพร่องอะ การเว้า การจา การสนทนากับเจ้านาย การสนทนากับ
ใส่ตู้เย็นบ่เนี่ยเหรอ บ่ใส่
ไม่ ไม่
บ่ใส่
เอาไปคั่ว เอาไปคั่ว
บ่คั่วหรอก บ่มักน้ำมัน
เอาคั่วธรรมดาเนี่ย คั่วจักหน้อยนึง บ่ต้องใส่น้ำมัน
มันสุกก็แห้งแล้วแม่
เออ ก็แบ่งไว้ บ่ต้องใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นแล้วเสียรสชาติ
ก็แบ่งไว้
มันนี่มัน เออ แบ่งใส่เพิ่น แบ่ง ยังไม่ใส่น้ำปลาร้า
แบ่งไว้สองจาน
ใส่หม้อน้อยไว้
ปลาร้า ปลาร้าต้มนะ
ไหนล่ะปลาร้าต้มอยู่ไหน
นี่ไง
อ๋อ
ปลาร้าสุก
ปลาร้านัว ใส่สารพัดเลยนะ ชูก็ใส่ไปเยอะ ของยี่ห้ออะไร
แม่เหรียญ
บ้านเฮาติ
จากอยู่จังหวัดไหนมันมีอยู่
อันนี้แซ่บ
ที่เขาตำส้มของวันนะ
ไหนไม่รู้ เราไม่โฆษณาเขาหรอก จังหวัดอะไร อ่านบ่ออก
มันหูบอก
อร่อยติดเหรียญ แซ่บนัวทุกจาน
เขาตำส้มขายก็ทำอย่างนี้ เอาแต่ปลาร้าแม่เหรียญนี่แหละ
ปลาร้าแม่เหรียญอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อยู่ที่หล่มสักนี่นะ สูตรโหน่ง ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเขาตกไอ้ตายนี่นะ สี่ห้าคนที่หล่มสักอะ โรงงานทำปลาร้า บ่พอปลาร้า เอาปลาร้าซะอีก ชิมก่อน เดี๋ยวจะชิมให้
เดี๋ยวมันใส่ชูรสเตี้ย
อ๋อ
ชูรสอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวชูรสมาใส่ก่อน
หยิบมา ขาดชูไม่ได้ อะไรแล้วก็ต้องชู ฝาหาย
เออเออนั่นแหละ
นี่ไม่ใช่น้ำตาล อันนี้จะอร่อยก็ตรงนี้แหละค่ะนี่ฝ่ายนี่
อร่อยแฮะมันบ่
อร่อยแทนอร่อยแฮงต้องใส่ผักหอมก่อนถึงจะได้รสชาติ คนปรุงรส ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย น้ำปลาน้อยนึง
เดี๋ยวปลาร้านี่มันเค็มอยู่แล้ว
ไม่มันต้องกินน้ำปีนมันต้องกินน้ำปลาน้ำ ค่อยเติมให้
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
เติมหน่อยเดียวให้มีกินน้ำปลา
ปลาร้าอยู่นี่ก็มี
มันให้กินมันต้องมีกลิ่นน้ำปลาหน่อยนึงเชื่อค่อยดิ น้ำกลิ่นน้ำปลามันจะดักปลาร้าได้เอานิดเดียวแค่นี้แหละ นี่มันจะเค็มไป
เอาก็เฮ็ดอย่างกันใหญ่
<laughs>
บ่เฮ็ดงาน
โหสุดยอด พิธีการก็เรียบร้อยแจ่วปลาร้าหนึ่งเอามะเขือไปต้มสองพริกหอมกระเทียมไปคั่ว
คั่วพริก
ก็โขลกให้ละเอียดก่อนตามด้วยมะเขือที่เราต้มเปื่อยๆแล้วโขลกให้มันเข้ากันแล้วก็เติมน้ำปลาร้าที่ต้มแล้วเข้าไป
จ้ะ จ้า
แล้วน้ำปลานิดๆใส่ชูไปหน่อยๆมันไม่อร่อยตรงชูหรอกแต่ว่ามันก็ขาดชูไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ชูจะทำให้อร่อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอันนี้มันล้นโคกไป มันอร่อยตอนที่ล้นนี่แหละ <laughs> ถ้าบอก
ใช่
ขอชิมอันนี้มันยังเป็นน้อยๆอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
บีมัน น่าจะอร่อย ดู
จืดแล้วก็เบิกบ่
สีสัน
ไม่ปรุงปลาร้าซะอีก
เผ็ด
เผ็ดกันเด้
เผ็ดกำลังดี
เผ็ดหลายนะ
โอเค ใส่น้ำปลาไหลน้อยนึง
แล้วกินได้บ่ได้เผ็ดเลย
ใส่น้ำปลาไหลน้อยนึง
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆไหม
ใส่น้ำปลาร้าอีกน้อยนึง ได้เลยอร่อยมาก รสอร่อย นี่แหละ โอเคพอแล้ว ค่อยเป็นคนชิมรสร้านอาหารดิ ถ้าค่อยบ่พานี่ขายบ่ออกอี
อืม ของพาไม่เยอะเลย
อยู่ที่ร้านบ้านคณิธาไทยคิวซีนะน่าไว้วางใจ ต้องให้แสง ชิมก่อน ต้องเฮ็ดมาให้ชิม รสได้น่ะบ่แม่นคนเฮ็ดนะนี่ต้องขาดอะไรรู้แล้วขาดเนี่ยต้องเติมไม่ยังไง เจ้าเสื้อบ่
ลูกใครเข้าไปไหน
บ่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ ต้าเมียโตไปไหน แม่ย่าถามหาลูกไผ่ลูกไผ่วันนี้ลูกไผ่ ลูกไผ่ลูกไผ่แม่ย่าเอิ้น ฮะ
เออไปไปหานไป
ไปยังก็
ไปล้างหน้าแปรงฟัน
อ๋อ อย่างมาเตรียมมาไว้นี่ละ ทางหน้าแปรงฟัน
เอาอีกทีสิ พอลดไหมไม่พอจะเอาใส่อีก
พอแค่นี้ก็อร่อยแล้ว พริก แซ่บแล้ว แซ่บ แบ่งใส่หม้อไว้เฟิร์นหม้อน้อยใส่ถ้วยก็ได้
ใส่นี่หลงหัวยังหวงไว้
เอาความแบบ
เอ๊ะคือ หม้อน้อยก็แล้วเดี๋ยวไปหา
ใส่จานไว้ก็ได้
หม้อมันแมงวันอีกตก
เออ แต่ไปหยิบหม้อน้อยไหมอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาหม้อน้อยให้คุณนายก่อน
น้อย
เออ
น้อยคุณนายอยู่ไหน
อยู่ในครัว นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว แจ่วมะเขือ ทำล้นเลย ถวายเพล แจ่วมะเขือแล้วก็จะกินกับปลาดุกย่าง ก็จะไปซื้อปลาดุกย่างมา เข้ากัน แล้วก็จะมีผัก อร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารลาวๆ แจ่วมะเขือ แจ่วมะเขือ มะเขือ มะเขือหนาม มะเขือเปราะ พันธุ์เดียวกับมะเขือเปราะแต่หวาน ที่หล่มเก่าเอิ้นมะเขือหนามค่ะ แต่ที่ภาคกลางเอิ้นหยังบ่รู้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูอาหารแจ่วมะเขือ แจ่วมะเขือของไทหล่มบ้านหนองบัวแก้ว ทำโดยบ้านบัดตาล
จ้ะ
คุมงานโดยป้าแสง
<laughs>
เอาความดีความชอบใส่ตัวเองแล้ว
ใช่
ควบคุมรถด้วยอภิชาแนล ค่ะ คลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ